กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การบริหารงานของนายชวลิตชูขจร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนนทบุรี ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจร ในพื้นที่ที่มีศักยภาพ เป็นหน่วยงานประสานงานหลักร่วมกับจังหวัดนนทบุรี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2554 โดยมุ่งเน้นการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการทุกภาคส่วน เมื่อปีพ.ศ. 2556 คณะกรรมการดำเนินงานเห็นชอบให้เปลี่ยนชื่อโครงการเป็นโครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจรในพื้นที่ที่มีศักยภาพ ต่อมาได้มีมติในการประชุมเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2557 ให้เป็นโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 สำหรับจังหวัดนนทบุรีใช้รูปแบบที่ 1 ในการดำเนินงาน คือดำเนินการในพื้นที่เขตเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกพืช เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การผลิตและการเลี้ยงสัตว์ โดยเป็นการดำเนินการในระยะสั้น 1-3 ปี หน่วยงานที่ร่วมบูรณาการในโครงการได้แก่ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนนทบุรี สำนักงานการค้าภายในจังหวัดนนทบุรี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี รวมทั้งหน่วยงานในระดับท้องถิ่น ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลทวีวัฒนา องค์การบริหารส่วนตำบลขุนศรี องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ โดยได้ดำเนินการเพื่อขับเคลื่อนโครงการดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะอนุกรรมการบูรณาการแผนปฏิบัติการพัฒนาด้านการเกษตรระดับจังหวัด 2. ประชุมเตรียมความพร้อมบุคลากรและจัดเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 3. ประชาสัมพันธ์และชี้แจงโครงการแก่เกษตรกร องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่มอาชีพ และหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง 4. รับสมัครและคัดเลือกพื้นที่เข้าร่วมโครงการ 5. จัดทำข้อมูลแผนที่รายแปลงมาตราส่วน 1:4,000 สำรวจและจัดเก็บข้อมูลเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ และวิเคราะห์ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือน 6. จัดทำแผนบูรณาการ โดยการจัดทำเวทีประชาคม วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจัดทำแนวทางและแผนบูรณาการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 7. การนำแผนสู่การปฏิบัติโดยลงพื้นที่จัดการอบรมให้ความรู้ 8. การติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโครงการ พร้อมทั้งสำรวจรายได้ก่อนและหลังเข้าโครงการ ปีงบประมาณ 2558 ดำเนินงานใน 3 พื้นที่ ได้แก่ พื้นที่หมู่ 4 ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อย พื้นที่หมู่ 4 ตำบลขุนศรี อำเภอไทรน้อย และพื้นที่หมู่ 9 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ พื้นที่หมู่ 4 ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อย ก่อนเข้าโครงการมีรายได้เฉลี่ย 422,320 บาทต่อครัวเรือน หลังเข้าโครงการมีรายได้เฉลี่ย 691,396 บาทต่อครัวเรือน พื้นที่หมู่ 4 ตำบลขุนศรี อำเภอไทรน้อย ก่อนเข้าโครงการมีรายได้เฉลี่ย 332,148 บาทต่อครัวเรือน หลังเข้าโครงการมีรายได้เฉลี่ย 342,933 บาทต่อครัวเรือน ส่วนพื้นที่ใหม่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2558 คือพื้นที่หมู่ 9 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี มีประชากรในตำบลทั้งหมด 2,589 ครัวเรือน มีจำนวนครัวเรือนเกษตรที่ได้รับประโยชน์ 88 ครัวเรือน หน่วยงานต่างๆ ได้เข้าอบรมให้ความรู้เกษตรกร 2 ครั้ง ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2558 และวันที่ 24 มีนาคม 2558 รวมทั้งได้นำเกษตรกรไปสัมมนา ณ โรงแรมเมาน์เทนวิวรีสอร์ทเขาใหญ่ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 50 ราย ในวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์ 2558 และ 19-20 กุมภาพันธ์ 2558 พร้อมทั้งศึกษาดูงานที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก และคลีนฟาร์มจังหวัดสระบุรี นอกจากนี้เกษตรกรยังได้รับวัสดุการเกษตร เป็นปัจจัยการผลิตจากงบประมาณกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน 1
ผมได้น้อมนำเอาโครงการเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ แล้วผมได้รับรางวัลจากกรมการปกครอง ซึ่งประกวดเศรษฐกิจพอเพียงของกรมการปกครองชนะเลิศได้รางวัลมา ได้เป็นรถอัดฟางมาเพื่อ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของหมู่บ้านเรา
ไม่รู้ว่าเงินส่วนที่ทำได้มาไปทางไหนหมด วันหนึ่งหนูก็เลย ลองทำบัญชีครัวเรือนดู แล้วหนูก็ได้พบว่าค่าใช้จ่ายบางส่วนมันไปกับทางที่ไม่จำเป็นซะเยอะ วันนี้หนูก็เลยทำบัญชีครัวเรือนเพื่อจะให้ รู้ว่าตัวเองใช้จ่ายอะไรไปบ้าง
ตามที่โครงการเข้ามาเมื่อก่อนหนูไม่เคยรู้จักโครงการนี้มาก่อน แต่หลังจากที่ได้รับฟังโครงการ แล้วก็ได้เปิดใจรับโครงการนี้เข้ามาในชีวิตประจำวันของหนู แล้วก็ได้มีเจ้าหน้าที่มาเปิดเวทีประชาคม แนะนำ เรื่อง ต่างๆเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรและการ การทำบัญชีครัวเรือนการอะไรเงี้ยหลายอย่างค่ะ หนูก็เลย คิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์สำหรับหนู ทุกอย่างที่ ยังไงอะ ที่หนู ได้รับข้อมูลได้รับข่าวสารได้รับผลประโยชน์ เพราะว่า โครงการนี้มีเจ้าหน้าที่แบบ พอเปิดเวทีประชาคมแล้วก็มีส่งเสริมเรื่องปัจจัยการผลิตมาให้ ตอนนี้ หนูก็มีไข่กินโดยที่หนูไม่ต้องซื้อไข่ แล้วก็ปลูก พืชไว้ตามที่ได้รับการสนับสนุนมา
เกษตรกรจังหวัดนนทบุรีซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงชี้แนะแนวทางการดำรงชีวิตด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแสดงถึงพระองค์ที่ทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทย ขอน้อมเกล้าสดุดีด้วยใจที่ภักดีต่อองค์ราชัน